ว่าที่ขวัญใจหัวใจเดอะค็อปฟลอเรียนเวียตเวียตถือกำเนิดณเมืองฟูฮามเป็นเมืองเล็กๆในประเทศเยอรมัน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี เวียตเกิดมาจากครอบครัวที่หลงใหลในกีฬา ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ เวียตจึงได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวเป็นอย่างดี เด็กหนุ่มเวียตวัยแค่ เจ็ด ขวบ ก็มีโอกาสเข้าอะคาเดมี่สโมสร เอส ซี กรูนไวบราเวเยอร์ทีมในระดับภูมิภาคเยอรมัน เวียตโชว์ฝีเท้าโคตรโดดเด่นเกินต้าน จนทีมดังในลีกเยอรมันต้องมาจับตามองถึง สอง ทีมเลเวอร์และโคโลน แต่เวียตก็ตัดสินใจเลือกโคโลนเพราะใกล้บ้านใกล้ครอบครัวมากกว่า แต่สโมสรเลเวอร์ก็ไม่ท้อแท้ติดตามฟอร์มเวียตเสมอมา แต่สองสโมสรเคยตั้งสนธิสัญญาปากเปล่ากันไว้ว่าจะไม่มีทางมาเอาเด็กในอะคาเดมี่ของสโมสรอีกฝั่ง ในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ สโมสรห้างขายยาตัดสินใจคว้าตัวเวียตจากสโมสรโคโลน และยอมหักกับสโมสรโคโลน เพื่อดึงเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าฟลอเรนเวียตจากนั้นเพชรก็คือเพชรเวียตโชว์ฟอร์มโคตรโหดโคตรโดดเด่นจนได้เล่นชุดใหญ่ของเลเวอร์ แล้วจากนั้นเวียตก็ได้แจ้งเกิดที่ห้างขายยา เป็นตัวหลักของสโมสรชุดใหญ่ให้เลเวอร์ และทีมชาติชุดใหญ่ของเยอรมัน และยังพาทีมเลเวอร์คว้าแชมป์บุนเดสลีกาตบหน้าบาเยิร์นมาแบบเฟี้ยวๆนี่แหละนิวคูตินโญ่คนต่อไปฟลอเรนเวียตเพื่อนๆคิดว่าเวียตในร่างลิเวอร์พูลจะโหดแค่ไหน คอมเมนต์ที่ใต้โพสต์นี้เลยโชว์